ตอนที่ 1489 มันเป็นเวลาหลายหมื่นปีที่ข้าเฝ้ารักษากล้วยไม้พันมายา ตั้งแต่เป็นหมาป่าหิมะหนุ่ม จนตอนนี้ได้ก้าวมาอยู่ในขอบเขตนิรันดร์แท้จริง ซึ่งสิ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อตัวของมันเอง แต่เป็นเพราะความปรารถนาของแม่มดก่อนที่เธอจะจากไป ซึ่งเธออยากจะเห็นภาพวิสัยทัศน์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกล้วยไม้พันมายา ในช่วงที่มันเบ่งบานอย่างเต็มที่ แม้ว่ามันจะต้องเผาผลาญแก่นพลังชีวิต หรือสละชีวิตตัวเองก็ตามที มันก็จะต้องนำกล้วยไม้ศักดิ์สิทธิ์พันมายากลับมาให้จงได้ หลินเทียนรับรู้ได้ถึงความรู้สึกนี้ พร้อมกับถ้อยคำที่ถูกเอ่ยออกมาจากปากของแม่มดสาวในตอนนั้น ซึ่งมันได้ถูกเก็บเอาไว้เป็นเวลาหลายหมื่นปี และแม้ว่ากล้วยไม้สวรรค์พันมายาจะถูกนำมาที่นี่ก็จริง แต่แม่มดสาวก็ได้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว และแม้ว่ามันจะไม่สามารถสัมผัสถึงการคงอยู่ของเธอได้อีกต่อไป แต่มันก็ยังคงเผาผลาญแก่นพลังชีวิต และพร้อมสละชีวิตของตัวเองเพื่อทำในสิ่งนี้ เขาได้แต่มองออกไปยังหมาป่าหิมะที่ถูกอาบไปด้วยเลือด ซึ่งด้านข้างของเขาก็ปรากฏจระเข้เบญจธาตุและเสือไทซู พร้อมทั้งก้าวเดินเข้าไปใกล้ๆ นอกจากนี้สายตาของหมาป่าหิมะยังปรากฏภาพของแม่มดที่กล่าวพึมพำออกมา ในขณะที่เธอปรารถนาจะได้เห็นภาพมายาของมัน ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นต้นอ่อน หลินเทียนพลันรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่มันทำเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ จึงทำได้เพียงแค่มองออกไปด้วยสายตาที่สั่นสะท้าน เจ้าจระเข้เบญจธาตุได้มองออกไปทางหมาป่าหิมะ อย่างที่หลินเทียนทำอยู่ครู่หนึ่ง แต่มันก็ยังไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ เช่นเดียวกับหลินเทียน และในเวลานี้ทั้งมันและเสี่ยวไทซูก็ยังคงประทับใจกับสิ่งที่หมาป่าตัวนี้ทำเป็นอย่างมากพริบตา ภาพมายาเหล่านี้ก็ได้เกิดการสั่นไหว ขณะที่ท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยภาพมายามากมาย แต่ในเวลานี้มันกลับปรากฏภาพเหล่านี้ออกมาเรื่อยๆ ที่ตรงหน้าหลุมศพของแม่มดสาว ซึ่งปกคลุมไปทั่วผืนป่าอากาเซียแห่งนี้ พร้อมกับประกายแสงหลายสีที่ประสานเข้าด้วยกัน หลินเทียนได้มองออกไปยังฉากนี้ และก็เพราะเขาเป็นชายหนุ่ม จึงไม่ได้รู้สึกมากมายอะไรนัก ขณะที่มองออกไปยังภาพดอกไม้เหล่านี้ แต่ในเวลานี้เมื่อเขามองไปที่มัน เขากลับสัมผัสได้ถึงความรู้สึกมากมายที่ประสานรวมเข้าด้วยกัน แม้มันจะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งอะไรมากก็ตาม แต่มันก็ทำให้เขาอดไม่ได้ หลังจากที่มองไปยังภาพตรงหน้านี้ ว่ามันเป็นทิวทัศน์ที่งดงามที่สุดในโลกก็ว่าได้ ซึ่งราวกับว่าไม่สามารถหาภาพใดมาเปรียบเทียบกับสถานที่แห่งนี้ได้เลย เขาได้หยุดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินตรงไปที่หมาป่าหิมะ ก่อนที่เขาจะนั่งยองๆลงกับพื้น พร้อมกับกางมือซ้าย พร้อมกับวางลงบนตัวของหมาป่าหิมะ เลี้ยวพุนมือออกไปรอบๆ พร้อมทั้งใช้ทักษะสุริยันปรินิพพาน ด้วยพลังการต่อสู้10 เท่าของเขา จึงทำให้พลังที่แสดงออกมา มันทรงพลังเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งทำให้ท้องฟ้าแห่งนี้ ปรากฏไปด้วยแสงสว่างจ้าอันเจิดจรัสนั้น ก่อนที่มันจะกวดไปรอบร่างกายของหมาป่าหิมะ ก่อนจะทำการฟื้นฟูร่างกายของหมาป่าหิมะ เพื่อช่วยให้หมาป่าหิมะรักษาอาการบาดเจ็บของตนในขณะนี้ และวินาทีถัดมา มือซ้ายของเขาก็ได้สั่นไหวเล็กน้อย และดูเหมือนว่าอาการของหมาป่าหิมะนั้นจะแย่เป็นอย่างมาก ซึ่งแก่นแท้พลังชีวิตของมันได้ถูกเผาผลาญไปเกือบทั้งหมด และก็ดูเหมือนว่ากลิ่นอายของมันจะจางลงเรื่อยๆ แม้ว่าเขาจะใช้เทคนิคสุริยันปรินิพพานด้วยพลัง10 เท่าก็ตามที และพลังที่ประสานรวมกันเหล่านี้ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาอาการบาดเจ็บของหมาป่าหิมะได้ในตอนนี้ ซึ่งต่อให้เป็นนิรันดร์ทองคำก็ยังไม่สามารถรักษามันได้ เขาได้มองไปที่หมาป่าหิมะ ซึ่งเปื้อนไปด้วยเลือด และจากนั้นก็ได้แต่จ้องมองไปยังหลุมศพเล็กๆ ของแม่มดที่อยู่ข้างๆ พร้อมกับมองไปยังกล้วยไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าของหลุมศพแม่มดนั้น หลังจากนั้นก็หยุดนิ่งไปชั่วครู่ แล้วพูดออกมาว่า ที่เจ้าเฝ้ามันอยู่หลายปี ก็เพื่อจะนำมันกลับมาที่นี่ ในตอนที่มันเบ่งบานอย่างเต็มที่ เพื่อให้แม่มดสาวคนนั้นเห็นภาพทิวทัศน์เหล่านี้งั้นหรือ เจ้ารีบดูดกลืนมันซะ มิฉะนั้นเจ้าจะตายเอาได้ แก่นแท้พลังชีวิตที่เจ้าแผดเผาไป เจ้าได้ใช้มันจนหมด ภายใต้การแบกรับพลังโจมตีอันโหดร้ายของทั้งห้านิรันดร์แท้จริง ซึ่งหมาป่าหิมะในตอนนั้นได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป อาการของมันก็สาหัสขึ้นเป็นอย่างมาก แก่นแท้พลังชีวิตพลันหม่นหมองเป็นอย่างมาก ซึ่งแม้แต่ลมหายใจของมันก็แทบจะมอดดับลง นี่เจ้าหมายความว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะยื้อชีวิตหมาป่าตัวนี้ให้กลับมางั้นหรือ แต่สิ่งเดียวที่สามารถรักษาหมาป่าหิมะตัวนี้ได้ คือการที่มันต้องดูดกลืนกล้วยไม้พันมายาที่อยู่ตรงหน้าของมันเท่านั้นงั้นหรือ ลมหายใจของหมาป่าหิมะได้อ่อนแอลงเป็นอย่างมาก และเมื่อมันได้เห็นการกระทำของหลินเทียน และได้ยินคำพูดที่เขาพูดออกมา ดวงตาของมันก็พลันเปล่งประกายออกมาอยู่ครู่หนึ่ง ในตอนต้นมันคิดว่าหลินเทียนคิดจะแย่งชิงกล้วยไม้สวรรค์พันมายา และดูเหมือนว่าที่หลินเทียนตามมาที่นี่จะทำให้มันโกรธแค้นเป็นอย่างมาก แต่มันก็ไม่ต้องการให้หลินเทียนช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของมันในเวลานี้ และแถมยังบอกให้มันดูดกลืนกล้วยไม้สวรรค์นั่นอีก เพื่อทำการรักษาอาการบาดเจ็บของตน ซึ่งที่สำคัญที่สุดคือ จากคำพูดของหลินเทียนจะเห็นได้ว่าหลินเทียนดูเหมือนจะรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับแม่มดผู้นั้น และในเวลานี้เอง ความโกรธและความกระหายเลือดในดวงตาของมันที่มีต่อหลินเทียนนั้นก็ได้สลายหายไป โดยที่มันยังคงมีเลือดไหลออกมาจากมุมปาก และเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่มันก็ไม่สามารถพูดอะไรได้อีกต่อไป ซึ่งลมหายใจของมันก็อ่อนแอลงเป็นอย่างมาก ราวกับว่ามันสามารถตกตายได้ทุกเมื่อ เจ้าดูดกลืนมันซะ ไม่งั้นเจ้าจะตายจริงๆแล้วนะ ไม่งั้นกล้วยไม้สวรรค์นี่จะเหี่ยวเฉาและสลายหายไป หากว่าเจ้าไม่ทำการดูดกลืนมัน หลังจากที่มันเบ่งบานไปแล้ว1 ชั่วโมง หลินเทียนได้มองออกไปยังหมาป่าหิมะ และกล่าวขึ้นมาว่า ภาพมายาและทิวทัศน์ทั้งหลาย เจ้าก็นำมันมาแล้ว และเมื่อมันปรากฏขึ้นในที่แห่งนี้ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับความปรารถนาของนาง จากนั้นเขาก็เอื้อมมือออกไป พร้อมทั้งดึงเอากล้วยไม้สวรรค์พันมายาออกมา แล้วช่วยหมาป่าหิมะปรับแต่งมัน และในเวลานี้หมาป่าหิมะไม่ได้มีความสามารถในการดูดกลืนมันอีกต่อไป เพราะตัวมันเองก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามหมาป่าหิมะซึ่งเคลื่อนไหวไม่ได้ ดูเหมือนว่าอยู่ดีๆ มันกลับมีเรี่ยวแรงขึ้นมาซะอย่างนั้น และทันใดนั้นเอง มันก็ได้ยื่นอุ้งเท้าของมันออกไป และจับมือของหลินเทียนที่คว้าไปยังกล้วยไม้สวรรค์พันมายานั่น และทันใดนั้นเอง ดวงตาของมันก็ก้มมองลงไปยังหลุมฝังศพของแม่มด พร้อมกับหลุมม่านตาที่หม่นหมอง มันไม่กลัวความตายแม้แต่น้อย แม้ว่าจะไม่สามารถคงอยู่ได้อีกต่อไป นี่เจ้า หลินเทียนที่กำลังเปิดปากพูด แต่เขาก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ในเวลานี้ดวงตาของหมาป่าหิมะ มันต้องการเพียงแค่ให้กล้วยไม้สวรรค์พันมายาเบ่งบานในที่แห่งนี้เท่านั้น ซึ่งเขาเองก็สามารถมองเห็นการกระทำและเข้าใจความหมายของมันได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ แม่มดคงไม่ต้องการให้เจ้าตายเช่นนี้อย่างแน่นอน เขาได้กล่าวโน้มน้าวมันอีกครั้ง และมันก็ยังคงเป็นประกายแสงในดวงตาของหมาป่าหิมะที่ไม่ยอมเปลี่ยน และยังคงจ้องมองไปยังสุสานของแม่มดที่อยู่ตรงหน้าของมันอยู่ครู่หนึ่ง ในสายตาของมันไม่มีความกลัวต่อความตายแม้แต่น้อย แม้ว่าความตายนั้นกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ และมันในตอนนี้ก็ยังคงสัมผัสได้ถึงความสุขและความโศกเศร้า เพราะมันในตอนนี้ได้ทำตามความปรารถนาของแม่มดในตอนนั้นสำเร็จแล้ว หลินเทียนได้มองออกไปที่มัน ขณะที่เขารู้สึกจุกที่หน้าอกเล็กน้อย และเหมือนจะสัมผัสได้ถึงดวงตาของมันที่แสดงถึงความแน่วแน่ออกมา เพราะดูเหมือนว่าการที่มันสามารถนำกล้วยไม้สวรรค์พันมายามาอย่างที่แห่งนี้ได้ จะเป็นเหมือนกับการเติมเต็มชีวิตให้กับมัน ซึ่งเขาต้องการใช้พลังช่วยอีกฝ่ายกลืนกินกล้วยไม้สวรรค์พันมายา แต่เมื่อมองไปยังอีกฝ่ายที่เอาแต่มองไปยังหลุมศพของแม่มด พร้อมกับมองไปยังกรงเล็บของหมาป่าที่กดมือเขาเอาไว้ ขณะที่จับไปยังกล้วยไม้สวรรค์พันมายา ซึ่งมันเป็นเรื่องยากที่เขาจะทำอะไรต่อ ซึ่งอีกฝ่ายก็ได้ปกป้องกล้วยไม้สวรรค์นี้มาเป็นเวลาหลายหมื่นปี ตั้งแต่มันเล็กจนเติบโตมาอยู่ในเขตนิรันดร์แท้จริง เพียงเพื่อรอให้กล้วยไม้สวรรค์พันมายานี้เบ่งบานอย่างเต็มที่ และนำมันกลับมายังที่แห่งนี้ เพราะมันได้ทำตามความปรารถนาของแม่มดที่เคยช่วยชีวิตของมันเอาไว้ และเมื่อเขามองไปยังภาพเหล่านี้แล้ว เขายังจะสามารถเข้าไปก้าวก่ายกับเรื่องนี้ได้อีกกันหรือ บุ้ม และทันใดนั้นเองคลื่นพลังทำลายล้างก็ผันพุ่งทะยานขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับกลิ่นไอที่บ้าคลั่งที่พุ่งออกมาจากนอกป่าอากาเซียแห่งนี้ ซึ่งมันได้กลายเป็นพายุกวาดออกไปรอบพื้นที่แห่งนี้ หลินเทียนที่สัมผัสได้ถึงพายุอันรุนแรงนี้ เขาก็ได้ยกมือขึ้น และใช้พลังการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นของเขาผสานรวมเข้ากับผนึกสีวิถี แล้วปรากฏวงเวทขึ้นสี่วงที่ประสานรวมเข้าด้วยกัน และใช้มันปกป้องตัวเอง หมาป่าหิมะจระเข้เบญจธาตุเสี่ยวไต้สู่ และยังรวมไปถึงสุสานของแม่มดที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งมันได้ทำการเบี่ยงพลังโจมตีที่พุ่งเข้ามาจากนอกป่าอากาเซียแห่งนี้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามต้นอากาเซียที่อยู่โดยรอบพื้นที่ก็ได้หักโค่นลงอย่างสมบูรณ์ พร้อมกับป่าอากาเซียที่เงียบสงบก่อนหน้านี้ ได้สลายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยห้านิรันดร์แท้จริงได้ถูกหลินเทียนโจมตี และกระจายออกไปคนละทิศละทาง แต่ตอนนี้พวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และหนึ่งในนั้นก็ได้ปลดปล่อยคลื่นพลังออกมา เพื่อทำลายป่าอากาเซียแห่งนี้จนราบเป็นหน้ากอง และในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็พุ่งเข้ามาอีกครั้ง หลังจากชำเลืองมองออกไปทั้งห้าคนก็ได้หันมาออกไปยังกล้วยไม้สวรรค์พันมายาที่อยู่ตรงหน้าหลุมศพของแม่มด พร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายออกมา และในเวลาเดียวกันนี้ทั้งห้าคนก็ได้มองไปยังหมาป่าหิมะ ซึ่งมันได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก และแทบจะสามารถตกตายลงได้ทุกเมื่อ พร้อมกับมองไปยังหลินเทียนจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่ซู เป็นเจ้านั่นเอง สามนิรันดร์แท้จริงของราชวงศ์ได้จ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่เย็นชาเป็นอย่างมาก พร้อมกับจิตสังหารที่ปล่อยพุ่งออกมาโดยที่พวกเขาไม่ได้ปกปิดเลยแม้แต่น้อย ไม่นานมานี้คนที่สังหารหยานซ่งหวางของราชวงศ์พวกเรา แถมยังปล้นเอาหินดวงดาวไปทั้งหมด แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะมาปรากฏตัวอยู่ณที่แห่งนี้ คนที่โจมตีเราเมื่อกี้คงจะเป็นเจ้าสินะ หนึ่งในพวกเขาได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยเสียงอันเย็นชา ในขณะนี้เมื่อจ้องมองออกไปทางหลินเทียนแล้ว ไม่เพียงแต่จะทำให้ดวงตาของสามนิรันดร์แท้จริงของราชวงศ์พลันเย็นชาขึ้นเท่านั้น แต่มันยังทำให้สายตาของนิรันดร์แท้จริงอีกสองคนพลันเย็นชาขึ้นเช่นเดียวกัน และในเวลานี้พวกเขาก็สัมผัสได้ว่ากลิ่นอายพลังของหลินเทียน เหมือนกับรัศมีของกระบี่ที่โจมตีพวกเขาก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตามสายตาของทั้งห้าคนได้แต่หันมองออกไปยังกล้วยไม้สวรรค์พันมายาที่อยู่หน้าสุสานของแม่มดอีกครั้ง เพราะว่าในเวลานี้กล้วยไม้สวรรค์พันมายาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พวกเจ้าเป็นใครกัน ทันใดนั้นเสียงอันโกรธเคืองก็ได้ดังขึ้น การทำลายป่าอากาเซียแห่งนี้ได้เกิดเป็นความโกลาหลอย่างมาก และภายในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆ ก็ทำให้ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพลันแตกตื่นเป็นอย่างมาก ในเวลานี้ชาวบ้านจำนวนมากได้รีบพุ่งออกมาจากหมู่บ้าน และมองออกไปยังป่าอากาเซียที่ถูกทำลายจนราบ ซึ่งทำให้ทุกคนโกรธเป็นอย่างมาก ซึ่งป่าอากาเซียแห่งนี้เป็นพื้นที่สำคัญของหมู่บ้าน แถมยังมีประวัติมากมายที่สำคัญต่อหมู่บ้านของพวกเขา ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดของพวกเขาเลยก็ว่าได้ แต่น่าประหลาดใจที่พวกมันกลับทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี พร้อมกันนั้น ภาพมายาที่แสดงออกมาในเวลานี้ มันก็ได้ปรากฏขึ้นในสายตาของชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทุกสายตาได้แต่รู้สึกประหลาดใจกับภาพเหล่านี้ อันที่จริงแล้วชาวบ้านเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนธรรมดา แต่ทำไมพวกเขาจึงสามารถมองเห็นภาพมายาที่เกิดขึ้นเหล่านี้ได้ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงแค่ครู่เดียวเท่านั้น และในวินาทีต่อมา สายตาของชาวบ้านเหล่านี้ก็ได้แต่หันมาออกไปที่ป่าอากาเซียที่ถูกทำลายอีกครั้ง พร้อมกับเผยให้เห็นท่าทีที่โกรธเคืองแสดงออกมา ซึ่งเห็นได้ชัดว่า เมื่อเทียบกับภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกล้วยไม้สวรรค์พันมายา และป่าอากาเซียแห่งนี้ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเหล่านี้กลับไม่ต้องคิดอะไรมาก ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเห็นป่าอากาเซียแห่งนี้สำคัญกว่าภาพมายาเหล่านั้นซะอีก ในบรรดาคนเหล่านี้มีชายชราคนหนึ่ง ที่เป็นคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดให้พวกหลินเทียนฟัง ซึ่งเมื่อเขามองเห็นหลินเทียนในเวลานี้ เขาก็จดจำได้ทันที ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากหลินเทียนมาที่หมู่บ้านของพวกเขาก่อนแล้ว ชาวบ้านคนอื่นๆในหมู่บ้านก็เคยเห็นหลินเทียนเช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าพวกเขาก็สามารถจดจำหลินเทียนได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเวลาผ่านไปหลายๆคนก็ได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน นี่พ่อหนุ่มมันเกิดอะไรขึ้นทำไมที่นี่ถึงได้มีสภาพเป็นเช่นนี้ ใครทำลายสถานที่แห่งนี้กัน ชายชราที่เป็นคนอธิบายเรื่องเกี่ยวกับแม่มดให้หลินเทียนฟัง ได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน พร้อมกับไม้เท้าที่สั่นด้วยความโกรธ